โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ ตั้งอยู่เลขที่ 102 ถนนนางงาม ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ จัดตั้งครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2472 โดยใช้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนฮั่วเขียว ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่า โรงเรียนชนจีนต่างด้าว เปิดสอนทั้งวิชาภาษาไทยและภาษาจีน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคณะพ่อค้าชาวไทยเชื้อสายจีน ในอำเภอเมือง จังหวัดสงขลา มีคณะกรรมการดำเนินการและอุปถัมภ์โรงเรียน โดยแต่งตั้งนายซีอึ๋ง แซ่ซีเป็นผู้จัดการ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2493 ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนสงขลาวิทยา และในวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2494 ได้เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ ปัจจุบันเปิดทำการสอนนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ ได้รับรางวัลให้เป็น โรงเรียนตัวอย่างการสอนภาษาจีน จากองค์กรชาวจีนโพ้นทะเล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 ปัจจุบัน โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ มีผู้บริหารสถานศึกษา 3 คน ประกอบด้วย ผู้รับใบอนุญาต นายธีรนันท์ วงศ์หล่อ ผู้จัดการ นางสาวพรทิพย์ เกียรติคีรี ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน นายเอกพล ดำรงจิระธนากร โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ มีครูสามัญ 26 คน ครูภาษาจีน 7 คน นักเรียน 406 คน นักการภารโรง 1 คน อาคารและสถานที่ต่างๆในโรงเรียน อาคารเรียนของโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิจะประกอบไปด้วยอาคารเรียนที่1 และอาคารเรียนที่2 สถานที่ต่อมา คือ โรงอาหาร ลานกีฬาอเนกประสงค์ ไว้ใช้ในการซ้อมกีฬาสี การแข่งกีฬา หรือการเรียนวิชาพละ ต่อมาร้านค้าสวัสดิการของโรงเรียน สถานที่ดื่มน้ำ และอ่างล้างมือ ห้องพยาบาลของโรงเรียน ไว้ใช้บริการสำหรับนักเรียนที่มีอาการเจ็บป่วย ห้องสมุดจะประกอบด้วยหมวดหมู่วิชาต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ค้นหาความรู้ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาจีน ปรัชญาของโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ ข้อที่ 1 การเรียนเด่น นักเรียนในโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ มีความตั้งใจเรียนและสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ข้อที่ 2 เน้นกีฬา โรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้สนุกสนานกับการเล่นกีฬา โดยมีการจัดกีฬาสีขึ้นภายในโรงเรียน ข้อที่ 3 ภาวินัย นักเรียนในโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสามารถรักษากฎระเบียบของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 4 ใฝ่จริยธรรม นักเรียนในโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ มีความนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ กิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ กิจกรรมที่ 1 การเต้นออกกำลังกายในยามเช้า 2. กิจกรรมวันไหว้ครู และประกวดพานไหว้ครู 2567 3. กิจกรรมอ่านข่าวของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในยามเช้า 4. การเลือกตั้งประธานนักเรียน ปี 2567 5. การฝึกซ้อมกีฬาสี และแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน 6. การจัดบูธความรู้วัฒนธรรมจีน ในงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมืองครบรอบ 182 ปี และมีการจัดแสดงรำพัดจากนักเรียนของโรงเรียนสงขลาวิทยามูลนิธิ